สวัสดีค่ะ เจ๊โหดการเกษตรนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายว่าปั๊มเราถูกแพงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเพราะอะไรนะคะ เพราะว่า 1ปั๊มสายโหดของเรานะคะ น้ำจะเข้าสองทางเพลาสายอ่อน ถ้าจะสอบถามว่า พวกท่อแข็งนะคะ มันจะต่างกับของเรายังไงก็คือว่าเรื่องสูบน้ำอะค่ะของเราอะจะค่อนข้างจะเร็ว ตัวอย่างลูกค้าเขาเคยใช้ท่อนาค6นิ้วนา10ไร่สูบน้ำเข้านา3วันนะคะส่วนของเราเนี่ยจะสูบน้ำเข้านาแค่วันเดียวเสร็จ มันจะต่างกับของเขา3วันใช้เวลา3วันแต่ของเราถ้าไปใช้งานจริงคือ1วันและไม่พอลูกค้าที่เขาสูบ3วันน่ะเขาใช้ท่อ2ตัวเลย สูบน้ำเข้านา10ไร่ใช้ท่อ2ตัว3วันของเราพอลูกค้าเขาซื้อไปแค่ชุดเดียวน้ำเข้านาแค่วันเดียวนะคะความต่างของเขามันจะเป็นแบบนี้ และส่วนลูกค้าล่าสุดนะคะที่ลูกค้าที่ระยองพี่น้องสวนทุเรียนมาซื้อนะคะ แกซื้อชุดปั๊มนะคะ สาย100เมตรอยู่ที่ราคา 47,000แล้วก็มาบวกสายส่งน้ำอีกลูกละ 20,000ก็เป็นบวกอีก 40,000 เป็น 87,000 นะคะและแกก็มาซื้อแท่น 5,900 แล้วก็มาซื้อเครื่องยนต์ 25,800แล้วก็อุปกรณ์เสริมอีก นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวบวกให้ดู 2,300 เนี่ยค่ะ ยอดมันจะอยู่ประมาณ 120,000 แล้วก็มีเข็มขัด6ตัว 3,000 120,000 125,000 นะคะตัวเลขมันกลับด้านเนาะ 125,000 บาท คราวนี้ สายส่งน้ำนะคะ ม้วนละ 20,000 3ลูกก็300เมตรคิดดูว่ายอดทั้งหมดมัน 120,000 ลูกค้ามันมีไอ้ตัวหนึ่งอ่ะนี่นะคะ ถ้าไม่พอใจก็มาฟ้องนะคะจะได้ฟ้องกลับนี่นะคะมาคอมเมนต์นี่กูจะแฉเลยอ่ะจะแฉเลยเนี่ย ถูกไปไหมไม่มีเงินซื้อหรอก อ่ะ เครื่องแบบนี้ ถ้าใครซื้อก็ไปกินหญ้าเถอะพี่เขาจบนอกค่ะเขาคิดแล้วคิดอีกเงิน 120,000 เนี่ยเหลือๆเขาขายทุเรียนได้เยอะ ทุกคนพูดสับล่างอ่ะได้หมดนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ควายพูดสั้นๆก็ควยพูดได้หมดนะคะแต่เราสูงละเราไม่จำเป็นต้องไปพูด แต่เห็นคอมเมนต์เนี่ยไอ้คนเนี้ยคอมเมนต์หลายรอบแล้วเจ๊ก็ตอบนะ เจ๊ก็ไม่ลบนะคะเจ๊ก็ตอบไปว่า พี่สวนทุเรียนเนี่ยเขาจบนอกเขาไม่ได้กินหญ้าเขาเป็นคน ตัวมึงเองมึงพิมพ์เนี่ยมึงก็เป็นคน ควายมันพิมพ์ไม่ได้หรอก ที่คอมเมนต์อย่างเงี้ย กระแดะว่าคนอื่น พอตัวเองเลิกกินหญ้าแล้วอวดเชียว เจ๊ก็พิมพ์ไปนะคะ ลองไปอ่านเลย ไม่ลบนะคะ ถ้ากล้าฟ้องมาก็จะฟ้องกลับนะคะ อย่าพาปากตัวเองให้มาหาทนายเจ๊ เห็นดาราไหม มีใครคอมเมนต์เขาไปฟ้องหมด อย่าให้เหลืออดนะคะ ตามล่าถึงบ้านได้ แหม กระแดะว่าคนอื่นเชียว ใครมาว่าลูกค้าเจ๊พร้อมไฟนะคะ พร้อมบวกนะคะ ลูกค้าเขาซื้อเขาคิดแล้วคิดอีก เงินคำว่าเงิน120,000เนี่ย เงินราคาเป็นแสนเนี่ย พอๆกับมอไซค์ละคิด 7 วัน 8 วัน คิดเป็นเดือน ถ้าคนไม่มีเงินไม่มีงบก็คิดเป็นเดือน 2 เดือน อย่างพี่เขาคิดมาเขาบอกว่าดูเจ๊มา 2 ปีแล้วนะคะ เขาเลยตัดสินใจซื้อ เพราะเห็นคนรีวิว เห็นน้ำแรงจริง เขาค่อยซื้อนะคะ เขาก็คิดแล้วคิดอีกคิดดี กว่าคนที่จะพูดหรือคอมเมนต์ที่มันไม่ได้คิด แล้วมันมาคอมเมนต์นะคะ พร้อมไฟนะคะ ถามซิว่าก่อนที่จะคอมเมนต์อ่ะ ดูดีๆ ลูกค้าโทรมาซื้อสายส่งน้ำเจ๊ บอกว่าร้านเจ๊มีที่แบ่งขายหน้า 6 หน้า 8 ร้านอื่นไม่มี เซลล์บอกว่าในประเทศไทยมีร้านเจ๊ร้านเดียว ที่ตัดสายส่งน้ำหน้า 6 หน้า 8 แบ่งขาย เพราะราคามันแพง ลูกหนึ่ง 20,000 แต่ในงบราชการก็สอง นี่ขายราคาชิดทุนแล้ว 20,000 มาตัดแบ่งขายเพื่อพี่น้องประชาชน ชาวเกษตรให้ได้ใช้กัน อยากได้แบ่งขาย 20-50 เมตร ไม่ต้องมาแบกจำนวนยกซื้อยกลูก 50 หรือ 100 เมตร ทากาล่านะคะ ขายกับเจ๊ ไปสืบดูเลย เขามีแต่ 100 เมตร ร้านค้าไหนที่ดูอยู่ ไปถามเซลล์เลย อีคนนี้แหละ อีเจ๊โหดนี่แหละ ที่สั่งทำ 50 เมตรมาให้ สายทากาล่าใหญ่หนักนะคะ ราคาสูง แต่เจ๊บอกว่าขอทำลูก 50 เมตร แล้วเจ๊แบกจำนวนต้อง 100 ลูกนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้มาซื้อจำนวนม้วนสายที่ไม่ยาว เพื่อให้ลูกค้าได้มาซื้อในระยะสายที่สั้นๆ และเจ๊ก็แบ่ง 50 เมตร เจ๊ก็จะแบ่ง 2 ท่อน ก็คือใครจะเอา 20 กับ 30 บางช่วงลูกค้ามาซื้อแต่ 20 20 20 ไอ้ 30 เจ๊ต้องแบกสต็อกอีกต้องเยอะ บางคนมาซื้อ 30 อ่ะ ก็ช่วยหนุนกันไป คำว่าร้านค้าที่ตัดแบ่งขาย เขาก็จะมีการแบกจำนวนไว้ ถ้าถามว่าราคาทำไมมันสูง เพราะมันเป็นแรงดัน อย่างน้อยๆ ถ้ามึงได้เรียนมา ก็อ่านข้างๆบ้าง วันหนึ่งอ่านเกิน 3 บรรทัดไหมคะ อ่านหนังสือเกิน 3 บรรทัดไหมคะ ที่อื่นเขารับแรงดันได้กี่บาร์ 3 บาร์ ของทากาล่าเขารับแรงดันได้ 12 บาร์ รับแรงดันได้ 9 จุดระเบิดเขา 12 บาร์ ข้อมูลตรงไม่เท็จไม่โกหก ลองไปไล่อ่านดูว่าที่สุดในประเทศไทยสายทาการ่ามีเจ้าเดียวที่หนาและรับแรงดันได้
สายไม่ไหวแตกสองเที่ยวแล้ว
วิดีโอคลิปที่ ลูกค้าเอาท่อ PE เอาสายส่งน้ำ ผ้าล่มธรรมดาไป ลองใช้กับสายโหด แตกปุ๊ปะปุ้งปังก็เอาลง ไม่ได้ตอแหลและไม่ได้โกหก ลูกค้าใช้จนแตก กูก็เอามาลงให้ดู กูก็เอามาลงให้ดู อ่ะ เอ้ย เจ๊ก็เอามาลงให้ดู ลืมไปนะคะ ทุกคนพูดได้ และเรา รู้คำศัพท์ ตอนแรกเกิดมาพ่อแม่ก็สอนพูดดี พอไปโรงเรียนไปเจอครูบาอาจารย์ก็สอนมาดี ไปเจอคำศัพท์ชนิดต่ำๆจากเพื่อนฝูง ทุกคนย่อมรู้ เหี้ยสัตว์ หนอแตกทองคำทุกคำทุกคนรู้หมด แต่อยู่ที่ว่าเราจะมาใช้หรือไม่ใช้ เหมือนลูกชายเจ๊ เจ๊เหนื่อยสุด เจ๊ด่าเขานะ ทำไมคุณไม่ทำงานบ้านทำไมคุณไม่ทำงานรับผิดชอบทำไมหนูไม่ทำอย่างนั้นทำไมหนูไม่อย่างนี้ มึงรู้ไหมว่ากูเหนื่อยสายตัวจะขาดคนเนี้ย หลงพูดออกมามึง คำหนึ่ง แต่ลูกชายเจ๊บอกว่าไงรู้ไหมผมขอโทษครับแม่ ผมจะรีบไปทำ ขนาดด่าอย่างนั้นนะ เด็กอายุ10 ขวบนะ ยังบอกว่าครับ ผมจะรีบไปทำผมขอโทษครับ เขาก็ยังไม่เลือกใช้คำหยาบที่จะมาใช้กับเรา เห็นไหมคะ คนเราอะเลือกใช้ทุกอย่างได้ อยู่ที่จิตใจ เจ๊เชื่อว่าทุกคนน่ะมีการศึกษา เจ๊เชื่อว่าทุกคนน่ะได้ไปโรงเรียน และเจ๊เชื่อว่ามึง เอ้ย เจ๊เชื่อว่าคุณ ก็ได้จบโรงเรียน ได้เข้าโรงเรียนเรียนมา เจ๊เชื่อว่าพ่อแม่สอน เจ๊เชื่อว่าคุณมีคุณครูสอน แต่ตัวมึง เอ้ย แต่ตัวคุณไม่จดจำมา มาใช้คอมเมนต์ หรือว่าเวลาพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย เลือกใช้ได้ เจ๊ครับ ราคาเท่าไหร่ ยินดีตอบ บางคนนี่บอก แม่ง ราคาเท่าไหร่ ไม่เห็นบอก กูไม่ตอบ เลือกที่จะไม่สนใจ แต่วันนี้สุดกับไอคนนี้แล้วเนี่ย user ชื่ออะไรก็ไม่กล้า รูปตัวเองก็ยังไม่กล้าเลย ถ้าเป็นผู้ชายทั้งแท่งแท้หรือแท้แค่นี้คะ ตอบมา อัพรูปมาเลย ชื่อจริงนามสกุลจริงมาเลย เออ อย่าหลบ อย่าหลบ เออ คอมเมนต์บ้าบออะไร ลูกบอก ให้ลูกค้าไปกินหญ้าเหอะ โอ้โห พอตัวเองเลิกกินหญ้าอวดเชียว ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าคนประเภทนี้มีอยู่บนโลกออนไลน์ เจ๊ไม่ลบนะ ใครอยากอ่านไปอ่านเลย ไปตามสืบได้เลย คนคนนี้คือใครมันต้องแฉค่ะ มันต้องแฉ คนแบบนี้นะคะ ลูกค้าก่อนที่จะควักเงินแสนนะ ไม่มีก็อย่าพูด เขามีเหลือแล้ว ก็เหมือนกับคนที่เขารวย เขาไปซื้อเฟอร์รารี่เพราะอะไร เพราะเขาไม่อยากขี่รถตลาด การดูแลการรับประกัน หรือว่าแรงม้าหรือว่าคุณภาพมันก็ต่างกัน ถ้าไม่เคยเอาส้นตีนไปเหยียบคันเร่งของรถหรูก็อยู่แบบที่คุณเคยอยู่ไป อย่าไปดูถูกใครนะจ๊ะว่าจะมาพูดเรื่องปั๊มด่ายาวเลยกลับมาเรื่องปั๊มนะคะ ส่วนปั๊มเนี่ยของเราเนี่ย เจ๊ก็ขายท่อนาค ไม่ได้ไม่ว่าไม่ขาย หน้าร้านก็ขายนะคะ ขายตาระฆังบอกเลย ถ้าใครอยากได้ตาระฆัง ก็มาหน้าร้าน เจ๊ขายตาระฆังนะคะ ไม่ได้ขายยี่ห้อผลมงละไม้นะคะ ยี่ห้อชมพู่เจ๊ไม่มีนะคะ เจ๊ขายตาระฆังนะคะสมพงษ์ท่อนาคนะคะ ถ้าอยากไปสุพรรณก็เข้าไปซื้อได้เลย เจ๊เป็นคนเปิดใจใจกว้างนะคะ บางสินค้าลูกค้าถามเจ๊ไม่มีท่อสแตนเลส เจ๊โยนให้เจ้าของโรงงานเลยนะคะ บอกว่าลองติดต่อพี่เขาไปดู ก่อนที่จะให้ติดต่อเจ๊ก็จะโทรไปบอกโรงงาน ขออนุญาตเขาก่อนนะคะ เจ๊ไม่ใช่คนใจแคบนะคะ ส่วนเรื่องปั๊มที่เจ๊ไม่ขายให้ร้านค้า เพราะว่าเคยมีร้านค้าร้านนึงเอาไปแล้วเขาเป็นเจ๊ผู้หญิง เอาไปแล้วเขาก็บอกว่าเจ๊โทรคุยกับลูกค้าให้หน่อยว่าประกอบยังไง เจ๊คุยกับให้เจ๊โหดเนี่ยนะคุยกับลูกค้าให้หน่อยว่า วิธีดูแลยังไง วิธีแก้ปัญหายังไง พอเขาไปสูบน้ำประกอบไปได้ทำอะไรไม่ได้ ก็ให้เจ๊โทรคุย ราคาส่งแล้ว ขายแล้วได้กำไรแล้ว แล้วยังให้เจ๊ดูแล คุณเป็นร้านค้าจะเอาแต่เงินหรอคะ เจ๊ก็เลยไม่ต้องส่งร้านค้าไหน ให้ลูกค้ามาซื้อตรงเจ๊ดูแล ล่าสุดเมื่อวานนี้เขาอะไร โทรมา FaceTime ว่าผมประกอบถูกไหมครับ ผมทำแบบนี้ถูกไหมครับ ที่ด่านขุนทด เราก็ยินดีคุยกับลูกค้าหลายเจ้าที่โทรมา FaceTime เพื่อให้เราดูว่าถูกต้องไหม เราก็ตอบลูกค้าได้ดีแบบนั้นโอเคได้แบบนี้ไม่ได้พี่แนะนำให้พี่ save ตรงนี้เพลาตรงนี้มันจะหักอะไร เราก็ดูให้ลูกค้า 1,200 ชุด ตอนนี้มีคนขาดคนไหนเพลาขาดเจ๊ list รายชื่อไว้นะคะเจ๊จดรายชื่อไว้นะคะ ลูกค้าโทรมาเบอร์เจ๊ง่ายอยู่แล้ว กิ้งก้างจะประกอบปั๊มกิ้งก้างเจ๊จะไปหน้าร้านกิ้งก้างผมจะซื้อปั๊มกิ้งก้างผมได้แล้ว กิ้งก้างโทรมาผมถึงบ้านแล้ว เบอร์ลูกค้าเจ๊ให้ความสนิทสนม ใครไม่ซื้อไม่ได้สนใจ แต่ใครอยากเข้ามาในซื้อปั๊มสายโหด อยากให้เจ๊ดูแล เราก็มาเป็นลูกค้ากัน และเจ๊ก็ได้ดูแลลูกค้ากลุ่มเล็กๆของเรา เราไม่ได้ขายถูก เราไม่ได้ขายเพื่อเอากำไรอย่างเดียว เรา จะได้ดูแลลูกค้ากลุ่มที่มาซื้อปั๊มเรานะคะ วันหนึ่ง3ชุด5ชุดมันก็ขายไม่น้อยละมั้งใช่ไหมวันหนึ่งก็ได้ละเป็นแสนละ ชุดหนึ่ง 2-3 หมื่นลูกค้ามาซื้อ4คน5คนก็ได้เป็นแสนละ แต่ ความต่างของเราคือ1ปั๊มเราแรงกว่า ท่อแข็งปั๊มหางปั๊มมะละกอปั๊มท่อพญานาค อย่างที่บอกนา10ไร่เขาสูบ3วันใครเคยทำไร่ทำนาก็รู้เนาะ เขาบอกว่าเขาสูบ3วันอันนี้พูดตามลูกค้านะ นี่ก็ไม่เคยไปนอนเฝ้านามีแต่ใช้ ลูกน้องไปทำ10ไร่สูบน้ำเข้านา3วันมาใช้ท่อเจ๊วันเดียวเสร็จ วันเดียวเสร็จ1 3 3เท่าไหมที่เคยพูดไปแรงกว่า3เท่าแต่ถ้าเป็นท่ออันนี้แค่ท่อ น้ำเข้าทางเดียวแต่ถ้าเป็นไอ้น้ำเข้า2ทางก็จะเร็วกว่าไอ้น้ำเข้าทางเดียวเนี่ยอีกเท่าหนึ่ง ก็แสดงว่าอันนี้มันก็ต้องเป็น6ก็เท่ากับแรงกว่า5เท่าได้ ตีคร่าวๆประมาณนั้น แล้ว เรื่องต่างกับเขายังไงท่อยาวสุดเท่าไหร่30ฟุตเคยขายไงท่อนาค30ฟุตคูณเท่าไหร่30ตกประมาณ9เมตร30ฟุต ประมาณ9เมตร แล้ว สายเพลาเจ๊มีเท่าไหร่มี2เมตร4เมตร6เมตร10เมตรเลือกให้เข้านาตัวเองยาวสุด12เมตร ท่อนาคยาวสุด9เมตรของเจ๊12เมตรและ สามารถต่อได้ อย่างตัวอย่างที่ นครสวรรค์ เอาปั๊ม8นิ้วไป1ตัว เพลา12เมตร และอีกเจ้าหนึ่งนะคะ เขา เป็นพี่น้องกันเขาก็เลยซื้อปั๊ม6นิ้ว อีกตัวหนึ่งเพลา12เมตรอีกเส้นหนึ่ง เขาบอกว่าอนาคตถ้าของผมไม่เท่ากัน เพลามันไม่ถึงน้ำพูดผิด คนหนึ่งอ่ะเพลา12อีกเพลาหนึ่งอีกคนหนึ่งเพลาแค่8แล้วพอนั้นเขาเอาเพลา8กับเพลา12อ่ะพอน้ำไม่ถึงเขาก็เอามาต่อกันก็ยาวเป็น20เมตรนะคะเพลา2ท่อนต่อกันได้20เมตร จะมีอะไรมาสู้มันอีกได้ไหมเพลา12ก็เกินเพลาเดิมพวกท่อคุณอะ6เมตรเอ้ย9เมตรแล้วของเจ๊ยาวสุด12และไม่พอลูกค้าเอาเพลา8อะมาต่อ12เป็น20แม่น้ำโขงนะคะซื้อ8นิ้วไปตัวหนึ่งเพลา10เมตรและขอซื้อเพลาเพิ่มถ้าขอซื้อเพลาเพิ่มเจ๊ขายให้แต่อยู่ๆมาขอซื้อแต่เพลามาซื้อแต่หัวปั๊มเจ๊ไม่ขายเจ๊ดูแลเฉพาะกลุ่มลูกค้าเจ๊ที่ซื้อปั๊ม นะคะใครที่ไม่ได้ซื้อปั๊มเจ๊ไม่ได้แยกขายอยู่ดีมาขอซื้อหัวซื้อเพลาซื้ออะไรใบพัดอะไรเงี้ยเจ๊ก็ไม่ขายให้นะคะมันมีพี่คนนึงพยายามมาก หลุดใน Shopee Lazada สต็อกยังหลุด ไปซื้อเจ๊ก็ไปยกเลิกออเดอร์ ไปซื้อใน Lazada เจ๊ก็ยกเลิกออเดอร์ มาซื้อในไลน์เจ๊บอกว่าพี่เคยซื้อปั๊มเจ๊ไหม เคย เขาบอกว่าเคย ชื่อเดียวกันกับแกใช้ชื่อที่ไปซื้อ Lazada กับ Shopee ชื่อเดียวกันกับไลน์พอแกมาทักไลน์เจ๊เจ๊บอกว่าไม่ได้ขายให้ ขายให้เฉพาะลูกค้า ขอดูปั๊มได้ไหม แกเงียบไปเลย ถ้าลูกค้าเจ๊อะซื้อเขาจะรู้ว่าเจ๊พูดแบบนี้ เขาก็จะเก็บสลิป เก็บรูปที่เป็นรูปปั๊มที่มาถึงร้านอะไรเงี้ย และไม่ใช่แค่ว่าไอ้คนข้างบ้านมาแอบถ่ายปั๊มแล้วก็มาซื้อนะ เจ๊จดชื่อที่อยู่ลูกค้า แล้วก็จดวันที่ที่เขาซื้อ ถ้าเขาพูดบอกตรงก็คือจะขายให้ ไม่ใช่ว่าไปถ่ายรูปไอ้ข้างบ้านนี่ไงครับผมซื้อมา ถ้าคุณไม่มีสลิป ไม่มีการโอน ไม่มีการซื้อขาย ไม่มีแชทในการซื้อขายก็ไม่บอก นอกจากเสียว่าคุณจะไปบอกคนที่ซื้อนั่นมาซื้อให้คุณ และคนที่ซื้อให้คุณเขาก็ต้องระวังว่าถ้าเขาซื้ออะไหล่หรือเพลาไปซ้ำเจ๊ก็ไม่ขายให้ เพราะว่ารู้ละว่าคุณน่ะซื้อไปให้คนอื่นนะจ๊ะเจ๊ขายในกลุ่มคนแค่เล็กๆนะคะ ไม่ได้ขายกระจายแบบว่าขายมั่ว ใครมีหัวมาซื้อเพลาไม่ขาย ใครซื้อใครมีเพลาข้อแข็งแต่ต้องการซื้อเฉพาะหัวไปพัดเจ๊ก็ไม่ได้ขายให้นะคะอันนี้วันนี้ก็มาอธิบายแบบนี้ว่า 1 ปั๊มเราสามารถเพลาสามารถต่อยาวได้ 2 หัวปั๊มมีน้ำเข้า 1 ทางก็จะเร็วกว่าท่อแข็ง 3 เท่า ถ้าน้ำเข้า 2 ทางก็จะเร็วกว่าเดิมอีกเท่าตัว ถ้าเทียบกับพวกเพลาข้อแข็งก็จะแรงกว่าอีกประมาณ 5-6 เท่า อาทิเช่นพี่หนวดแกเคยสูบน้ำเข้านา 10 วัน แกมาใช้หน้า 10 เจ๊เหลือแค่ 1 วันนะคะ จาก 10 วันนะ เหลือแค่ 1 วันเสร็จ วันเดียวเก็บของกลับบ้าน คนข้างนาด่าแกว่ามึงโง่หรือเปล่า ไปซื้อปั๊มแพงจัง โดนเขาหลอกหรือเปล่า พอแกสูบน้ำวันเดียวกลับ คนข้างนาเดินกลับมาดูอีก แกก็เลยบอกว่า ก็มีแต่คนฉลาดแต่จ้ะที่ซื้อ อันนี้สะใจอย่างยิ่งนะคะด่าไปด่ากลับจ้าช้าๆได้พระเล่มงามนะคะพอสูบน้ำวันเดียวเสร็จ แกก็ด่ากลับเลยค่ะ ก็มีแต่คนฉลาดเท่านั้นแหละค่ะที่ไปซื้อปั๊มร้านเจ๊โหดนะคะ เหลือเวลาพาเมียไปโลตัสนะคะคำพูดแกเหลือเวลาอีก 9 วันทำนาอยู่ประมาณ 4 ที่นะคะ นาแกกระจาย 4 ที่ไปสูบแป๊บเดียว 4 วันเสร็จ ปกตินาบิ้งนี้นาใหญ่สูบ 10 วัน นาบิ้งน้อยสูบอีก 3 วัน นาบิ้งถัดไปสูบอีก 5 วัน อันนี้สูบวันเดียววันเดียววันเดียว 3 วันเสร็จ จากสูบน้ำประมาณครึ่งเดือนนะคะ อันนี้สูบวันเดียวเสร็จก็อยู่ที่ ลูกค้าจะคิดพิจารณา ตัวอย่างรีวิวมี ตัวอย่างวิดีโอเจ๊ทำให้รีวิวมี สินค้ามีให้ดู ลูกค้ามาซื้อหน้าร้านถ่ายให้ดูว่ามีคนมาซื้อจริง ไม่ใช่มีแต่รูป ไม่ใช่หน้าม้า ที่ถ่ายให้ดูเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยอาคนนี้ บ้านอยู่หมู่เดียวกันอำเภอเดียวกัน โอเค จะได้ไปดูปั๊ม ถ้าใครยังไม่กล้าซื้อก็ไปขอดู นี่ อยู่ที่อุบลนี่โทรมาบอกใหญ่เลย บอกว่าให้ลูกค้ามาดูที่ปั๊มผมได้เลยนะ มาดูปั๊มที่บ้านผมได้เลยนะ พร้อมสูบ ยิ่งพี่เทิร์นเป็นไง พี่เทิร์น พี่เทิร์นแกซื้อปั๊มไปวันที่1 ธันวา ปีแรกเลย ที่เจ๊มาขายปี63วันที่1ไป1ตัว พอวันที่14แกมาซื้อซ้ำอีก4ตัว แสดงว่าคนข้างนาคนข้างบ้านแกเห็นผลแล้ว แล้วตามมาซื้ออีก4ตัว วันเดียววันที่14นะ ผ่านมา2 อาทิตย์มาซื้ออีก4ตัว ทั้งหมดญาติพี่น้องแกเอาไป5ตัว ผ่านมา2 ปีมาซื้อเพลาใหม่ ถามดิว่าถ้าท่อแข็งพี่ถึงปีไหมพี่ต้องได้ซ่อม อันนี้ผ่านมา2 ปีเพิ่งจะมาซื้อท่อไอสายเพลาเส้นใหม่ ปี66มาซื้อปี65ใช่ แกมาซื้อปี65เอ้ยไม่ใช่ แกซื้อปี63แล้วแกมาซื้อเพลาเส้นใหม่ปี65 2 ปีแกมาซื้อเพลาเส้นใหม่ อ่ะ ผ่านมา2 ปีค่อยมาซื้อเพลาเส้นใหม่ ถ้าไม่คุ้มก็ไม่ต้องซื้อ เพราะไอคนที่เขารอซื้อนะมีเยอะแยะ วันละ 2-3 ชุดก็อยู่ได้แล้ว ก็พอแล้วนะคะ ก็พอใจกับสิ่งที่เราทำไปทำวิดีโอไป ที่เราเทสทดสอบให้ลูกค้าดู บางคนบอกว่าอยากดู ส่งสูงส่งดิ่ง เจ๊ก็ไปส่งสูงส่งดิ่งที่คอสะพานชอนไผ่ให้ ความสูงเท่าไหร่คะ ความสูง10 เมตร ต่อท่อ PVC เท่าไหร่ 3 ท่อน 12 เมตร ก็ทำให้ดูว่าส่งสูงจริง คนมาทีหลังบอกโอ้ยทำนาทำไร่ทำนาจริง เขาไม่ส่งสูงขนาดนั้นอ่ะก็มีคนสงสัยก็ทำให้ดูไง มีร้านอื่นที่มันจะมานั่งเทสทุกแบบทุกรูปแบบไหม ที่จริงไปติดต่อที่เขื่อนนะ ทางลาดชันเขื่อนมัน20 เมตร กะจะต่อเพลา2ท่อนให้ดู เพราะว่าลูกค้าที่เอาไปต่อ2ท่อนเพลา20 เมตร เขาไม่รีวิว เขาไม่ถ่ายวิดีโอมาให้ แต่หายเงียบ นิสัยลูกค้าถ้าหายเงียบคือจบ ถ้ามีปัญหาเขาโทรมากิ้งกลางบอกเจ๊อยู่แล้ว เนี่ยคือลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าเขารีวิวมาเราก็จะได้เอาไว้ให้ลูกค้าท่านอื่นดูคราวนี้ไม่ลูกค้าท่านนั้นแกก็คือเป็นรุ่นป๋ารุ่นลุง แกก็คือถ่ายวิดีโอไม่เป็น แกก็คือไม่ถ่ายส่งมาให้เจ๊ เจ๊ก็เลยไม่มีรีวิวให้คนอื่นดู เจ๊ไปติดต่อที่เขื่อนจะใช้เพลา2ท่อน สูบน้ำวนลงเขื่อนเหมือนเดิมไม่ได้เอาน้ำไปใช้ไหน เขาไม่อนุญาต เพราะว่า จะมาทำกิจการอันใดก็ช่างเขาไม่ให้เข้าเขื่อน เราก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ เราก็พยายามหาสถานที่อยู่ตอนนี้หน้าฝนเดี๋ยวจะสิ้นปีนะคะต้องรอดูและมันจะมีรุ่นใหม่ที่ต่อตรงเข้าเครื่องยนต์ดีเซลลูกสูบตั้ง รอดูนะคะว่าจะเป็นแบบไหนแต่สินค้าที่เจ๊เอามาคัดเกรดพรีเมียมอยู่แล้ว และเราก็ดูแลลูกค้าเราอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยบอกว่าสินค้ามีไหมหมดค่ะหมดเดี๋ยวรอนะคะเดือนหน้าก็จะมาด้วยความที่ตัวเอง ยัง จะไม่มีปั๊มสูบน้ำ จะไม่มีปั๊มสูบน้ำบอกว่ามันหมดพี่ใช้ใบพัดเดิมได้ไหม ก่อนได้ไหมเราก็พูดดีบอกไม่ได้นี่เหรอเจ๊โหดไหนบอกว่าจะดูแลเอ้าก็มันหมดเนาะพอบอกว่ามันหมดก็ไม่ยอมอีก เราก็เลยถอดใบพัดเฉพาะในปั๊มถอดให้แกไปก่อนเลย เพื่อลูกค้าเจ๊ทำให้ได้แต่ถ้าใครกระแนะกระแหนว่าเจ๊ก็ไม่สนใจนะคะตัดแม่งทิ้งเลยเนี่ยแหละเจ๊โหดตัวจริงนะคะ เคยมีอดีตเซลล์ไม่ดูแลลูกค้าเจ๊บอกให้มาขนของกลับให้หมดเลิกค้ากับบริษัทนั้นเลยนะคะเพราะว่าเจ๊บอกว่าลูกค้าเขาต้องการอะไรส่งไปให้ลูกค้าหน่อยเขาบอกว่าจะส่งให้ลูกค้าโทรมา3วันแล้วอะไรยังไม่มาเลยเจ๊โทรไปถามเซลล์เซลล์บอกว่าผมให้ทางออฟฟิศส่งให้แล้วแต่นี่เราก็ถามว่าขอ tracking ใบขนส่งหน่อย พอหายไป ตามวันที่4ไม่ตอบวันที่5ถ้าพี่ไม่ได้สนใจลูกค้า แบบเนี้ย มาเก็บของคืนนะที่สั่งของเพิ่งมาลงหน้าร้านเนี่ยประมาณ 200,000 กว่ามาเก็บ กลับเลยไม่จ่ายเงินโอเคนะ เป็นคนตรงๆผงผางอย่างนี้นะคะ ถ้าเขาไม่ดูแลลูกค้าเจ๊ก็เลิกขายเลยเพราะว่าเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์เขาอะไหล่ก็ต้องซื้อจากบริษัทเขาแต่ตัวเขาเองเขาบอกว่ามีอะไหล่จะส่งให้ลูกค้าแล้วเขาไม่ส่ง แล้วลูกค้าเขาก็รอ3วัน ใจเนี่ยลูกค้า 100% เราดูแลลูกค้าบริษัทเซลล์ก็ต้องดูแลลูกค้าเหมือนกันคุณดูแลร้านก็เหมือนกับร้านไปดูแลลูกค้าแต่ในเมื่อที่สินค้าคุณมีอะไหล่แล้วจะให้ส่งอะไหล่ไปให้ลูกค้าคุณรับปากว่าจะส่ง3วันไม่ได้4วันตามหายวันที่5บอกว่ายังไม่ได้ส่งก็มาเก็บของกับบริษัทคุณของที่เพิ่งมาลงอาทิตย์ก่อนเจ๊ไม่จ่ายตังค์มาขนกลับนี่คือนิสัยเจ๊นะคะ ก่อนหน้านี้คือเราคุยดีแต่ถ้าคุณ ไม่คุยดีหรือไม่โอเคเราก็ไม่เอานะคะ มีสิทธิ์เลือกได้ทุกคนนะคะ โอเค จบนะคะวันนี้ถ้าใครสงสัยอะไรก็ตอบคอมเมนต์เจ๊ไม่ชอบไลฟ์สดเพราะอ่านไม่ทันสายตาป้าแก่แล้วนะคะ เหมือนกับมันตัวอะไรนะเขาเรียกว่าคอมเมนต์แล้วมันไหลขึ้นมา เราอ่านไม่ทันนะคะ เราดูไม่ได้ อ่านไม่ทันทำไม่เป็นนะคะไลฟ์สดไม่ชอบนะคะ ต้องมาจ้องผู้ใดล่ะถามอันนี้อันไหนเจ้ามีแฟนอย่างอะไรเงี้ยเจ๊ไม่ชอบนะคะ คือชอบอัดวิดีโอแล้วก็มาอัพเลย แต่ถ้าใครจะคอมเมนต์อะไรก็เดี๋ยวมาไล่ตอบนะคะ โอเคนะคะ เจ๊โหดจัดให้นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ
เจ๊โหดการเกษตรมีทั้งเว็บไซต์เพจ TikTok YouTube เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียว ทั้งไลน์ทั้งโทรนะคะ ร้านตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์หมายเลขถนนนะคะ234พิกัดใน Google ได้เลยนะคะค้นหาเจ๊โหดเว้นวรรคนะคะเจ๊โหดการเกษตรปิดทุกวันอาทิตย์อย่าคิดโทรมานอกเวลางานงดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้ค่อยติดต่อมาใหม่ในวันทำงานเปิดร้านวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา8โมงถึง5โมงเย็นนะคะดูเวลาดีๆก่อนโทรมาหากไม่รับสายเกินเวลางานนะคะจะปิดเสียงไว้ หากไม่รับสายวันจันทร์ค่อยติดต่อมาใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ